ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะทุกคนด้วยแบบดูคลายเครียดเนาะเขาก็แบบระหว่างรอขึ้นเครื่องระหว่างรอเดินทาง ก็แข่งกันค่ะสองพี่น้องคือแบบ FC ใครจะส่งของขวัญได้เยอะกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยพี่ก้องเขาก็ ถ้าใครส่งของขวัญให้พี่ก้องเขาก็จะไปทำบุญเพราะว่า อย่างที่รู้กันเนาะแกก็จะลงพื้นที่หนองคายพรุ่งนี้สกลด้วยหนองคายด้วยตรงที่น้ำท่วมอะค่ะ คนโก้น้องก็จะร่วมด้วย ความน่ารักของพี่น้องเขาก็แข่งกันเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็พี่ FC ก็ส่งกันใหญ่เลย น่ารักมากก็สนุกดีอ่ะทุกคนลุ้นตามยิ้มหัวเราะไปหยาบมั่งอะไรมั่งก็ว่ากันไปเราก็ไม่ได้ใช่ผู้ดีอะไรมากมายไงอันนี้คือบุ๋มนะบุ๋มก็ไม่ได้ใช่ผู้ดีอะไรไง <laughs> ก็ฟังได้อะค่ะ ก็ นั่นแหละ ก็สนุกดีไอ้ลุ้นแบบส่งของขวัญนี่แหละอ้อนแม่ๆกันแต่ละคนพี่ก้องเขาสายฮาอยู่แล้วถ้าขนาดว่ากับคนโก้ยังขนาดนี้เนาะ กับเบิ้ลน่ะยิ่งหยาบกว่านี้อีกสองคนเขาเวลาเล่นกันน่ะ ลูกชายเราที่ว่าหยาบแล้ว คือต้องแบบ อยู่ห่างแถวเลยค่ะเอ็นดูทุกคนดูสนุกสนุกค่ะใครเครียดกัน
เออ
เครียดเลยตัวเครียดเลยตัว ไอ้ใช่เจ้าเกินไปใช่เจ้าเกินไป
ถึงใจหลาย ทุกหลายทุกทางนะครับ ผมจะกดออกไปทำบุญพรุ่งนี้ทั้งหมดนะครับสาธุกับทุกคนที่เข้ามานะครับที่เคาะหัวใจนะครับมึงเบิ้งกูเอาบุญไปซอยกูก็เลยชนะมึง
ถูกเกินไปบ่ชนะกระทำเดี๋ยวเกินไปไอ้ใช่เจ้าเกินไปเจ้าเห็นว่าข่อยเป็นระดับโลกบ่โอนทีละไอ้40,000ดวงปัน
ขอบคุณที่ ไอ้
ไปสู้ได้
บัวขาวมาอีกแล้วน้องครับไอ้บัวขาวมาอีกแล้ว
ให้ทีละดอกไอ้พวกเขานะ
ไอ้เดียว
ไอ้พวกเขามาหาข่อยเนี้ย
โอ้ย ยอมแพ้แล้วบ่นี่พ่อแล้วบ่นี่
บ่ยอม
อ่ะ
แม่ข่อยกำลังมา
2-1
ไอ้บัวขาวของมาหาข่อยเนี้ย
เอาไปย่างดอกไม้ดอกเดียวนะไอ้บัวนะ
ถือบอกว่าเขาผ่านเขามากไอ้เอาช่องข่อยมันมีสีสันเนี้ย
โอ้ยเอ็มที่คุณกาแล็กซี่คุณที่รัก ไอ้ใช่ครับพ่อเราเด้อครับไอ้ พ่อเราครับไอ้อีตนไอ้ครับผมแต่ว่าถ้าไอ้ที่กระลุ
ป้ากาแล็กซี่
แก้ครับ
กาแล็กซี่มันไปส่งให้เจ้าน่ะไอ้
กาแล็กซี่แล้ว
ขอสิบอกมันเลยขอสิบอกมันให้เบิดเลยนี่
กาแล็กซี่มันเป็นไผ่มันก็สิไปบอกเรา
ไอ้กาแล็กซี่มันเป็นคนที่แอบมักนักดนตรีในวงข่อย
เอ้า
แมน
ที่หนีเชี่ยวที่หนีล่อสีนักดนตรีตัวนี้
เป็นเมียนักดนตรีวงข่อยไอ้
ยุดกาแล็กซี่มึงห้ามส่งมากกูบ่มักคนหีเชี่ยว
แมนแมนนั่นแหละไอ้บอถือ
เอาเลยกาแล็กซี่กูเบาแล้ว
เออ
<laughs> เอาอยู่กาแล็กซี่กูเอาเล่น <laughs> คลิกซี่ทรงค้อนใส่หัวมึงแล้วตอนนี้
แอบมักนักดนตรีเหรอไอ้
เดี๋ยวก็ไป4-5,000เลยเอามาแล้วข่อยมักหีมาอีกแล้ว
ข่อยมักหีมาอันแรกเลย ถามแล้วด้วยไอ้ผู้ได้ตั้งชื่อให้แล้วไอ้เอียงโดนบันดาลใจ
คือสิแม่นหีตัว มึงรอดมาฮอดกูมือได้จากไหนว่าแบบข่อยมักหี มึงก็บ่ถึงแบนวะกูคือ
ชื่อไหม
ตั้งชื่อไหนว่าตั้งชื่อลามกแฮง โอ้บ่ธรรมดาเด้มันส่งจนมันได้เลเวลเท่าไหร่วะเดี๋ยวกูเบิ่งก่อนมันเลเวลเท่าไหร่วะ
เบิ่งเลเวลได้พร้อมบ่
แม่นแม่นแม่น มันมีเลเวลได้บ่แม่นว่าผู้ใดก็สิส่งได้เด้บักข่อยมักหีมันส่งจนดอกจนตอนเนี้ย
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนของข่อยมันเลเวลได้วะเดี๋ยวคนส่งให้ข่อยนี่เอามุกกี้มีกุ๊กเอา โอ้ระดับ2 ว่ะ
เอา
ระดับ17หัวใจเพชรระดับ17หัวใจระดับ12อ่ะ ไอ้กุ้งเพชรระดับ11เจ10 12เฮ้ยข่อย 8,000 แล้ว
เออ กูก็ 3,000 แล้ววะ บรรลุเป้าหมายต่อไปคูณ3มึงเจอกูบัดทีนี้ มาจากด้อมเรือนจำแล้วครับ
บ่ไอ้อันนั้นแหม่ข่อยเป็นไอ้เป็นห่วงไอ้เดียวคือไอ้พันทิพย์แหม่ ขอบคุณรถจากพี่
ไม่ใช่บ่
ต้องคิดบ่
แต้มของขวัญคูณ3ครับพี่น้องครับโอ้บักฮาน่ะไปเป็น
พี่แกให้ตลอดเลยเนี่ยพี่
บ่บัดนี้
ทองคิด อ่านถึง
3,000 มีผู้ใด จูดบั้งไฟเสนามาในบ่ ไปตรวจงานบังไฟทำไม
บ่แม่นนั่นเลยคือสิเห็นว่าข่อยดังปานนั้นบ่เห็นว่าข่อยเป็นระดับโลกปานนั้นบ่ส่งมาทีละ4-5 หมื่นไผจะไปสู้ได้
โอ้ยข่อยมักหีบักล่ะโอ้ย 7,000 ละมึง พันแล้ว 7,000 แล้วกู
ไอ้ทรงว่ะ
โอ้ยน้ำตาล น้ำตาลมาแล้วมึงตายมึงตายอีน้ำตาลหีตีมาแล้ว20,000กับ20,000กูบ่ย่านมึงเจอน้ำตาลหีตีกูนี่
เฮ้ย อุ้ย20,000เอาละเอาละแมงบั่นแมงบั่นเอา30,000ขอบคุณครับขอบคุณครับใครบ้างวะเนี่ยใครบ้างวะเนี่ยเฮ้ยมีคนมาส่งให้ข่อย
เอา ข่อยมักหีเอาข่อยมักหีสู่เขาลูก
พี่ เฮ้ยเฮ้ย
เอาห้องน่ะไป 30,000 แล้วไปตอนไหนกู 35,000 กู 35,000มึงเจอน้ำตาลกูอุ้ย
30,000 50,000
52,000
เฮ้ย รถแข่งใจเฮ้ยคนเกาหลีส่งให้ข่อยคนเกาหลีส่งให้ข่อย ไอ้คนเกาหลีส่งให้ข่อยพูดอะไรวะ
ว่าแม่นเกาหลีเนาะ 35,000 เชี่ยแม็กนี่นักแล้ว บักไดนี่
ไอ้คนเกาหลีคนเกาหลีส่งให้ข่อยพูดอะไรบุ
แม่นบักอีฟธนดลบ่แม่นเกาหลี
ว่างั้น
โอ้โห ปาด 50,000 บักควยเอ้ย
คนเกาหลีส่ง อีฟอีฟอีฟทีดีอีฟทีดี 50,000แล้วอุ้ยคุณตื่นเต้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตื่นเต้น เฮ้ย
จมูกกูน้อยแล้ว
จิน เฮียจินจัดมาหน่อยเฮีย เฮียมาช่วยผมหน่อยเฮีย ตื่นเต้น
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย
บุญกุศลหนุนนำบักกิน มึงไปปลุกเอาแม่ๆ มาซอยกูแม่บักควย กิน กูเอาเสาเฮือนไปประกันมึงแน่น้อง ไปหาแม่ๆ มาซอยกูแม่บักสัตว์
รถมาแล้ว พี่ใหม่ขอบคุณครับ โอ้ย 60,000 แล้ว
บักควยเสีย 60,000 แม่มึงเอ้ย
ระวัง ระวังเขาสุดท้าย ระวังสุดท้ายเขาจะมานะ พี่คนสวยๆ เนี่ย พี่คนเนี้ย พี่น้ำตาลเนี่ยระวังนะ
บ่น่าชนะดอกกู บักกิน กูเอาเสาเฮือนไปประกันมึงแน่น้อง มึงไปปลุกมาแม่ แม่ๆ มึงน่ะ มึงพากันนอนอยู่ไส
กูโดน
เอ้ย บักหลาลูกเอ้ย ลูกพ่อ
เฮ้ย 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 เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว
แฟนคลับปายเอ้ย อีหล่าเอ้ยลูก ซอยอ้ายเนี่ย ใหญ่อ้ายเสียหน้ากับบักสันดานนี่เถาะ
ปันจัง ปันจัง
แพ้ไผก็ได้ บ่แม่นมาแพ้บักควยนี่
สู้
โอ้ย
ตะเกียกตะกาย สู้ไป ตะเกียกตะกาย ขอบคุณพี่บีครับ 1,000 กระจกครับ อ่ะ 64,000 ถือว่าห่างอยู่ เอ้ย อ่ะ ไอ้เจ๊ เอ้ย จุ๊บ
กูชนะ กูชนะ กูซ้อมเอาซื่อ กูชนะอีหลี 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 กู
โอ้ย ชนะแบบเกือบตายอ่ะ โอ้ย ทีมตะเกียกตะกายสุดยอดมาก เฉียดเกือบนิดเดียวเมื่อกี้เรา
คุณน้ำตาลครับ เดี๋ยวกดไปทำบุญนะครับ คุณน้ำตาลครับ
โอ้ เดี๋ยวผมโอนช่วยพี่ก้องทำบุญเหมือนกัน ที่ไลฟ์วันนี้ ส่วนหนึ่ง ไอ้ก้อง เดี๋ยวผมขอโอนซอย 200 เด้อ ทำบุญ
บักสัตว์ มึงได้เป็นแสน มึงซอยกู 200 เลยนะ โอ้ย ขอบคุณครับคุณน้ำตาลครับ โอ้ย แม่น้ำตาลหีตีกู เบิดเงิน 50,000 ย้อนบักควยนี่ บักข่อยมักหีก็สู้เต็มที่คือกัน คุณน้ำตาลกูก็สู้เต็มที่คือกัน
นี่ นี่ ของข่อยนี่ EVE F TND นี่
มึงชนะกูตอนมึงแค่ มันคูณ 3 ไปซื้อดอก คันแม่นแม่น้ำตาลกูมาใส่ตอนกูคูณ 3 ตอนนี้กูก็แสนอัพบักสัตว์
เอาคูณ 3 จังได๋ไอ้ก้อง ไอ้ก้องคูณ 3 เลยบ่เข้าใจ
ตอนคะแนนคูณ 3 ไง
มันจะบอกตอนไหน
มันสิบอกตอนที่มึงอะหีตี ค่ะ หาอะไรอร่อยมากินหน่อยนะแม่ มันหวานน้ำก็ได้ 2-2 แมตช์สุดท้าย
แม่หาอะไรอร่อยๆ มากินหน่อยนะ
นั่นเมียกู นั่นเมียกูครับ โอ้ ชนะแล้ว เอาฮอตเมียกูบอกบักฮา มาสู่ในเมืองเลยบอก โอ้ บักสัตว์
ไอ้ก้อง
2-2
เดี๋ยว